Novel Voice Channel นิยายวาย by Star
สวัสดีค่ะทุกคน พลอยนะคะ อยู่กันกับ Novel Voice Channel และเมียทาสในบทที่ 6 part ที่ 1 ค่ะ ก็วันนี้ทำงานมาค่อนข้างเยอะเลย ก็อาจจะเสียงเพลียๆนิดหน่อย แต่ก็จะใส่ energy แน่นอน เต็มที่ค่ะ ความเดิมตอนที่แล้วของบทที่ 5 นะคะ เป็น NC เนาะไม่รู้ใครได้ไปอ่านมาหรือยัง อธิบายว่าพี่นิ่งนะคะมีทั้งหมด 20 ตอนแล้วพลอยก็จะอ่านลงช่องตั้งแต่ต้นจนจบเลยค่ะ ส่วนหนังสือนะคะ
เดี๋ยวในช่วงที่อ่านไปสัก 17 บท พลอยจะเปิดให้ท่านได้
โอนจองกันค่ะว่าท่านอยากได้หนังสือพี่นิ่งไหม ราคาไม่แพงแน่นอนสำหรับ Singnuea นะคะ แล้วก็จะมีของแถมให้สำหรับ ตอนแรกนี่คิดอยู่ก็อาจจะสัก 200 ท่านเท่านั้นค่ะ สำหรับ 200 ท่านเท่านั้นที่จะได้พี่นิ่งในแบบที่มีของแถมไป โดยของแถมจะมาจากตัวพลอยเองด้วย เพราะว่าพลอยเป็นคนเขียนเนาะ ก็ ประชาสัมพันธ์ว่าใครที่สนใจและอยากได้พี่นิ่งไปอ่าน เก็บเป็นคอลเลกชันสะสม หรืออยากอ่าน NC แซ่บๆ ตอนพิเศษข้างในนะคะ ก็เก็บเงินกันได้เลยค่ะ เดี๋ยวพลอยมาเปิดลิงก์โอนลิงก์จองให้อย่างแน่นอนนะคะ เราไปเริ่มบทที่ 6 กันเลยดีไหม จะได้ไม่เสียเวลาไปกว่านี้นะคะ
เมียทาสบทที่ 6 เขาถูกอุ้ม สติอันน้อยนิดที่ยังคงเหลืออยู่รับรู้แบบนั้น ควินปรือตามองเจ้าของอ้อมกอดอบอุ่น ที่โอบกระชับร่างเขาไว้กับตัวด้วยความสงสัย ไอ้นิ่งมันจะพาเขาไปไหน เสื้อนักศึกษาที่เปียกชื้น บวกกับกางเกงซึ่งยับย่นบ่งบอกว่าคนใส่ รีบมากในการแต่งตัว ควินพยายามจะขัดขืน สติที่มีกำลังบอกว่าในมหาวิทยาลัยไม่สมควรจะมาอุ้มกันราวเป็นเด็กทารกแบบนี้ นิ่ง มึงนั่งจักรยานไหวไหม ยังไม่ทันทักท้วง คนที่รู้ว่าเขาตื่นก็ชิงถามก่อน ควินรีบส่ายหน้าไปมา เพราะอาการเจ็บปวดจากเบื้องล่าง ประท้วงทุกลมหายใจ นี่แค่อยู่เฉยๆ ยังระบมแล้ว ถ้าต้องนั่งจักรยานอีก เขาคงขาดใจตาย งั้นไปแท็กซี่ คนหน้านิ่งเอ่ยเสียงเรียบ เดินตรงไปทางประตูรั้วของสถานศึกษา ใต้ตึกคณะที่ยังคงมีคนนั่งทำรายงานอยู่ประปราย ไม่ทำให้เขารู้สึกรู้สาอะไรได้ พี่ Singnuea โยธาเคยแคร์อะไรที่ไหน ใครๆก็รู้ ยกเว้นหนุ่มน้อยเครื่องกล สิ่งเดียวในตอนนี้ที่เขามี กระเป๋าเป้สองใบที่สะพายอยู่ ถูกยัดไปพร้อมๆกับร่างน้อย ซึ่งกำลังหายใจรวยรินราวคนเป็นไข้หนัก ร่างสูงตามเข้าไปนั่งข้างกัน บอกที่หมายแก่โชเฟอร์ ก่อนจะดึงตัวควินเข้ามาให้อกแกร่งของตนเป็นหมอนสำหรับอีกคนได้ เด็กน้อยนิ่งไปแล้ว คาดว่าน่าจะหลับเพราะความเหนื่อย เขาลูบไหล่เล็กไปมาอย่างเบามือ กิริยาอ่อนโยนที่นานๆครั้งจะเกิดขึ้น แต่น่าเสียดายที่คนโดนกระทำไม่รับรู้มัน หนุ่มโยธาก้มมองหน้าคนหลับ ล้วงเอาโทรศัพท์ในกระเป๋าออกมา ก่อนจะแอบกดถ่ายรูปหน้ากลมๆ ยามซุกซกอกเขาด้วยความเอ็นดู น่ารัก Singnuea พึมพำอยู่คนเดียว หัวใจราวลูกโป่งที่พองลมได้ เขาไม่รู้ว่าความรู้สึกนี้เรียกว่าอะไร และไม่เคยตั้งข้อสงสัยเกี่ยวกับมัน ทุกอย่างเพียงแค่ทำตามใจตัวเองเรียกร้อง ถ้าความรู้สึกนี้ทุกคนบนโลกเรียกว่ารัก เขาก็ว่ารัก ไม่ถามหาเหตุผลกับมันให้ยุ่งยาก เพราะยังไงก็ไม่ได้คำตอบอยู่ดี ใจคนสุดหยั่งรู้ แต่ถ้าดูให้เป็นก็จะคิดได้ว่าที่กำลังเต้นแรงอยู่มันต้องการอะไร และหัวใจของเขาต้องการควิน แบงค์ร้อยถูกยื่นให้คนขับรถ ก่อนที่ร่างสูงจะคว้าเอากระเป๋า และอุ้มคนที่กำลังหลับลึก เดินเข้าหอพักที่ไม่จัดว่าใหม่มาก แต่ก็ไม่เก่าขนาดนั้น เป็นหอของนักศึกษาทั่วไป แต่กับเด็กนอกซึ่งโตมาอย่างสวยหรู มันคงไม่ต่างอะไรกับรูหนูเก่าๆ ควินไม่ชอบมัน เรื่องนั้น Singnuea รู้ดี แต่เจ้าตัวน้อยก็ไม่เคยปริปากบ่นออกมา ทำทุกอย่างตามหน้าที่ที่คิดว่าตัวเองต้องทำ โดยที่เขาไม่เคยขอ ภาพร่างโป่งในชุดนักศึกษาที่ผูกผ้ากันเปื้อนอยู่หน้าเตาแก๊สช่างน่าหลงไหล ไม่รู้ว่าผู้ชายคนอื่นชอบอะไรในตัวคนรัก แต่กับหนุ่มโยธาแล้ว Singnuea มีความสุขทุกครั้งที่ได้มองอีกคนทำอะไรบางอย่างเพื่อเขา และสายตาเมื่อมีจุดโฟกัสหยุดอยู่ที่ใคร เขาก็ไม่คิดจะหาจุดใหม่อีก ขอแค่คนนี้ก็พอ ควีน เช็ดตัวก่อน ร่างสูงวางกะละมังใส่น้ำอุ่นไว้ข้างเตียง ซับเหงื่อให้คนตัวเล็กด้วยผ้าสะอาดตามหน้าที่สามีที่ดี ในเมื่อภรรยาป่วย คนดูแลก็ต้องเป็นเขา ถึงแม้สาเหตุจะมาจากเขาเองก็ตาม เด็กน้อยครางเครือในลำคออย่างรำคาญ ตากลมปรือมองด้วยความง่วงงุน ถึงแม้เจ้าตัวจะไม่เคยพูดเลยก็ตาม ซ้ำยังทำท่ารังเกียจกัน แต่ Singnuea สัมผัสได้เสมอถึงความรู้สึกที่อีกฝ่ายมี ที่เหลือเขาแค่รอให้คนน่ารักยอมรับตัวเองให้ได้เท่านั้น ไม่ต้องรีบแค่ไปเรื่อยๆ เวลาจะทำให้มันชัดเจนเอง เพียงไม่นานเขาก็จัดการทำความสะอาดให้อีกคนจนเสร็จ คว้าเอาเสื้อยืดตัวใหญ่ของตัวเองมาสวมให้ก่อนจะขึ้นเตียงไปนอนข้างๆกัน ควินที่ง่วงมากๆขยับตัวเข้าหาอัตโนมัติ กอดเอวแกร่งแน่นแล้วหลับต่อ กิริยาน่ารักราวลูกแมวอ้อนเจ้าของทำหนุ่มโยธายกยิ้มเอ็นดู นี่ถ้าไม่ได้ยินเขาลือกันปากต่อปากว่าเป็นเสือผู้หญิงคงคิดไปแล้วว่าเป็นลูกแมวเหมียวไม่ประสากับโลก ขอโทษที่กูอ่อนโยนไม่เป็นนะแมวอ้วน เช้าวันต่อมาเวลา 7:30 น.ควินเริ่มจะชินแล้วกับการตื่นขึ้นมาในสภาพร่างกายปวดเมื่อย จากเมื่อก่อนซึ่งแค่ปวดเอวเพราะใช้งานมันมากไปกับหญิงสาวคู่นอนกลายเป็นว่าเดี๋ยวนี้ต้องปวดไปทั้งสะโพกเพราะถูกคนที่ได้ชื่อว่าสามีทารุณใส่ไม่ยั้ง ไม่ให้พัก อยากกราบขอบคุณมันที่ปราณีเขาขนาดนี้ด้วยส้นติงเหลือเกิน แต่กลัวจะลุกไม่ไหวเพราะอารมณ์ร้ายๆของคนป่าเถื่อน มือบางยกขึ้นแตะที่ลำคอเมื่อรู้สึกถึงความเย็นของวัตถุบางอย่างก้มลงมองตามก็เห็นเกียร์สีเงินห้อยอยู่บนนั้น ความทรงจำเกี่ยวกับมันทำหน้าสวยแดงระเรื่อไปหมด ให้เกียร์เท่ากับให้ใจ เหมือนการสารภาพรักทางอ้อมเลยว่าไอ้คนเย็นชามันรักเขา บ้าเป็นไปไม่ได้หรอก ไม่เอานะควิน อย่ามโนไปเองไม่เอา ควินดิ้นไปดิ้นมาถูหน้าลงกับหมอนนุ่มด้วยความเขินจัดแต่พอขยับตัวแรงไปนิดความร้าวที่สะโพกก็เล่นงานจนต้องร้องโอดโอย ใจจริงอยากพักต่ออีกหน่อยแต่ด้วยความรับผิดชอบที่เด็กลูกครึ่งมีทำเช้านี้ควินลากสังขารออกมารีดเสื้อผ้าจนได้ เขาพิงเสาไปรีดไป ตาก็ปรือจนเสื้อเกือบจะไหม้อยู่รอมร่อ เขายกมันขึ้นสะบัดสะบัดแล้วใส่ไม้แขวนไว้หน้าตู้เสื้อผ้า จัดเนคไทเข็มขัดกางเกงซึ่งจีบงงอย่างสวยงามรอให้อีกคนตื่นก่อนจะจัดการร่างกายตัวเองแล้วไปทำกับข้าวสำหรับมื้อเช้า มันเป็นวันโชคดีคนตัวเล็กว่าอย่างนั้นเพราะหลังจากเสร็จภารกิจในห้องเขาก็เกาะแขนร่างสูงลงมารอแท็กซี่หน้าหอพัก ด้วยร่างกายที่ยังไม่ฟื้นดีแม้แต่เดินยังต้องพึ่งอีกคน แบบนี้คงไม่ดีถ้าไปนั่งจักรยาน กูเลิก4 โมง
นี่ก็เลิก4แต่มีเข้าห้องเชียร์ไปนั่งฟังพี่วากล5 โมงนู่นละมั้งถึงจะเสร็จ ถ้าไม่ไหวก็บอก ไม่ไหวควินไม่ไหวแล้ว
เสียงใสเปล่งออกมาอย่างอ่อนแรง การโดนคนเถื่อนเอาเปรียบถึง2 วันติด มันทำให้ความเหนื่อยล้ามีมากเกินกว่าจะโกหกว่าไม่เป็นไร Singnuea มองคนที่ตาปรือปลอยเกาะแขนแน่น แล้วเลื่อนไปโอบเอวเพรียวเข้ามาชิดตัว ควินไม่ขัดขืน ไม่ปัดป้องใดๆทั้งนั้น เขาไม่มีแรงแม้แต่จะดิ้น สวนทางกับหัวใจที่เต้นรัวกับกลิ่นกายสะอาดของอีกคน หนุ่มโยธากวักมือเรียกแท็กซี่ และไม่นานรถก็เข้ามาจอด เขาดันควินเข้าไปเหมือนเมื่อคืน ไปท้องฟ้าจำลอง สถานที่ที่อีกคนบอกกับโชเฟอร์ทำร่างเล็กเบิกตากว้าง รีบคว้าแขนแกร่งมาเขย่าทันที นิ่ง จะไปทำไม มันไม่ใช่มหาลัยนะ ก็ไม่ใช่ไง แล้ว กูอยากไป คนเผด็จการพูดแค่นั้น แล้วรั้งหัวเขาให้ลงมาซบที่อก ร่างเล็กซึ่งปกติก็ขัดใจอะไรสามีมากไม่ได้อยู่แล้ว ตอนนี้ยิ่งต้องเหนื่อยจนในหัวมีคำว่า ช่างหัวมัน แล้วหลับตาลงเพื่อพักผ่อน แขนขาวโอบกอดร่างสูงแน่น สูดกลิ่นจากคนหน้านิ่งจนเต็มปอด ไม่รู้ว่าระหว่างเรามันเป็นธรรมชาติแบบนี้ตอนไหน แต่ควินก็ไม่ได้ใส่ใจกับมัน เขายังคงอ้างกับตัวเองต่อไปว่า ก็แค่ป่วยเท่านั้นแหละนะ รถแท็กซี่เคลื่อนตัวไปตามทางอย่างเชื่องช้า เนื่องจากปัญหาจราจรของเมืองหลวงที่รู้ๆกันดีว่าติดบรรลัย เด็กน้อยที่ซุกตัวอยู่ในอ้อมกอดอุ่น หลับสนิทด้วยความรู้สึกปลอดภัยตามสัญชาตญาณ Singnuea แห่งวิศวกรรมโยธา ยกโทรศัพท์ของตนขึ้นมา กดส่งข้อความหาเพื่อนสนิทให้จัดการเรื่องลาหยุดของตัวเองและของอีกคนให้
มึงจะให้กูเขียนใบลาแบบไหนไปยื่นวะ ไม่มาก็คือไม่มาปะ แค่นั้น เขียนว่า กูติดเมีย จบ ฮ่าเลิกเย็ดเรื่องนี้ต้องกระจายศิวะรู้โซเชียลรู้ไม่ต้องห่วงครับเพื่อนจานสีจิมมี่ว่าอะไรมึงเลย
บางทีเขาก็อยากตบมันนะ จากใจจริง หนุ่มโยธาได้แต่ส่ายหน้าไปมาด้วยความระอาในตัวเพื่อนสนิทคนนี้ นิสัยมันต่างกับเขาสุดขั้วแต่อยู่กันได้เพราะความซื่อตรงต่อกัน ในฐานะเพื่อนเฮไหนเฮนั่น ตีกันที่ไหน ถ้ามีเขาก็ต้องมีศิวะและศิลป์ เรียนก่อสร้างมันธรรมดาที่จะห้าวบ้าง แต่ตอนนี้คงซ่ามากไม่ได้ เพราะไม่ได้อยู่ตัวคนเดียวแล้ว Singnuea มองเกียร์ที่ควินห้อยไว้บนคอแล้วยิ้มบาง เขารู้สึกดีที่อีกคนไม่ถอดมัน แม้จะไม่พูดถึงแต่ก็ไม่ทิ้งขว้าง น่ารักสักขนาดนี้ใครบ้างจะไม่หวั่นไหว ท้องฟ้าจำลองในวันธรรมดาคนไม่เยอะนัก มีนักเรียนนักศึกษามาดูงานซะส่วนใหญ่ ควินอาปากหาวอดวอดเดินตามร่างสูงเข้าไปด้านใน นิ้วเรียวของคนเอาแต่ใจชี้ไปที่เก้าอี้นั่งเหมือนกำลังสั่งให้ตรงไปรอตรงนั้น และเขาก็ทำตาม ปล่อยให้คนลากมาไปคุยกับเจ้าหน้าที่ตามลำพัง ควินไม่ชอบเรียนวิทยาศาสตร์มาตั้งแต่เด็กแล้ว พอมาอยู่ในที่ที่เต็มไปด้วยข้อมูลอย่างที่นี่ ก็เกิดอาการเบื่อหน่ายตั้งแต่ทางเข้าเลย การตกแต่งและรูปภาพมันสวยน่ามอง แต่ก็น่าเวียนหัวไปในคราวเดียวกัน ป้ายบอกนิทรรศการของอาคารต่างๆติดอยู่ไม่ไกล และยังไม่ทันได้อ่านจนจบ ข้อมือก็ถูกคว้าหมับโดยคนที่คุณก็รู้ว่าใคร
เสร็จแล้วเหรอนิ่ง
ไปกันเถอะ ร่างสูงดึงเขาให้ตามไป ควินอยากจะตะโกนบอกว่าไม่ แต่ก็ต้องรีบรูดซิปปากเอาไว้ เมื่อเห็นแผนที่ในมืออีกคน Singnuea จริงจังมากตอนมอง เหมือนว่านี่ไม่ใช่แค่การมาเที่ยวเล่นเท่านั้น นิ่ง ถามได้ไหมว่าพามาทำไม คำถามของเขาทำคนที่ง่วนอยู่กับกระดาษหันมามอง ร่างเล็กหลบสายตาคมเล็กน้อย ก่อนจะอ้าปากเตรียมขอโทษ เพราะคิดว่าคงถามอะไรไม่เข้าท่าออกไป
คือเดท ฮะ กูไม่ค่อยเที่ยว แต่ชอบนอนดูดาว อะไรที่กูชอบ กูอยากให้มึงชอบมันด้วย
หน้าหวานร้อนฉ่าขึ้นมาทันที Singnuea ที่พูดแทรกเขายังคงมองมานิ่งๆ สมฉายาที่ตั้งให้ แต่ในแววตาฉายความจริงจังและร้อนแรง จนคนฟังแทบจะม้วนหน้าลงดิน แค่คำว่าเดทก็พาใจสั่นได้แล้ว มาเจอประโยคยาวๆที่นานทีจะหลุดออกมา คำว่าอยากให้ชอบด้วย มันทำร่างเล็กไม่กล้าสบตาอีกคนเลย ถึงจะไม่หวานเหมือนเจ้าชาย แต่เขาก็อดไม่ได้ที่จะเขิน เดทอะไรเล่า ที่แบบนี้
ไม่ชอบ ปะแล้วก็แค่มันไม่โรแมนติก
เด็กน้อยพูดเสียงเบาพลางช้อนตามองอย่างขัดเขิน
โรแมนติก ไม่เห็นจำเป็น
นิ่ง แค่มึงเดินข้างกู ก็พอแล้ว บึ้ม เหมือนมีเสียงระเบิดก้องในหัวสมองทำให้ร่างกายของเด็กลูกครึ่งถึงกับชาดิกไปชั่วขณะเหมือนกับมีใครเอาพลุมาจุดในหู ควินไม่สามารถตั้งสติเอาไว้ได้อีกต่อไป ร่างกายเหมือนไม่ใช่ของตัวเองยอมโอนอ่อนตามแรงดึงจากมือใหญ่เข้าไปในอาคารจัดนิทรรศการที่แสนจะไม่ชอบ แม้จะไม่ได้ประสานมือไว้แต่แรงกระชับตรงข้อมือก็ให้ความอบอุ่นเขาได้ไม่ต่างจากการกอดแต่อย่างใด ยิ่งเดินตามยิ่งมองใจก็ยิ่งเต้นแรงเหมือนกลองที่มีคนตีในจังหวะร็อกแอนด์โรล แสงแดดที่ส่องมาปะทะร่างสูงทำให้เขาหยีตามอง ควินกุมหน้าอกแน่นมันช่างเหมือนได้ย้อนกลับไปในวันวานช่วงเวลาที่ได้ตกหลุมรักใครสักคน หวั่นไหว แม้เพียงปลายนิ้วของเขาที่สัมผัสตัว ร่างเล็กกำลังก่นด่าหัวใจดวงน้อยในอกอย่างสาดเสียเทเสีย ที่ไม่รักดีคนป่าเถื่อนแบบนั้นน่ะ ไปรักมันทำไม
ปิดเบียดกันนิดนึงนะคะวันนี้มีน้องๆนักเรียนจากโรงเรียนต่างจังหวัดมาด้วย เสียงเจ้าหน้าที่ซึ่งดูแลงานดังขึ้นดึงสติควินให้กลับมาอยู่กับปัจจุบันได้
ร่างโปร่งเพรียวกว่าชายทั่วไปขยับหลบแถวของเด็กตัวน้อยๆที่ดูเหมือนจะตื่นเต้นนักหนากับการมาทัศนศึกษาที่ท้องฟ้าจำลองในกรุงเทพ ตรงหน้าทางเข้าแออัดจนเขาต้องเบียดร่างเข้ากับแผ่นหลังกว้างทั้งๆที่ถูกจับข้อมืออยู่แบบนั้น ควินยืนพิง Singnuea รอคนด้านหน้าทยอยเข้าไปอย่างเป็นระเบียบ อึดอัดนะที่โดนดันรังเกียจแขนของผู้ชายอีกคนที่อยู่ด้านหลังแต่โวยวายไม่ได้ทำเพียงฝังหน้าลงไปสูดกลิ่นกายของคนเย็นชาย้ำเตือนตัวเองว่าไม่ได้อยู่คนเดียว นิ่ง ควินไม่อยากอยู่ที่นี่ เขาร่ำร้องความในใจออกไปด้วยเสียงอู้อี้
ทำไม ข้างหลัง มันเบียด
คำตอบอึกอักของควินทำเส้นเลือดบริเวณขมับของคนเลือดร้อนเต้นตุบๆหน้าหล่อคมหันไปมองทันทีและเมื่อเห็นว่ามีชายผิวดำกำลังแนบชิดคนของเขาซ้ำยังจ้องสะโพกกลมอย่างเสียมารยาทก็เดือดจัด เขากระชากข้อมือบางรั้งให้มาอยู่ด้านหน้าทันทีไม่สนว่าควินจะร้องเสียงหลงโวยวายหรือเปล่าตอนนี้คนอารมณ์ร้อนกำลังทำหน้าโกรธจัดจ้องอีกฝ่ายอยู่
มีอะไรน้องมองทำไม
ชายผิวดำตรงหน้าเชิดคางขึ้นท้าทาย อาจจะเพราะตัวใหญ่และอ้วนกว่าเด็กมหาลัยทำให้ย่ามใจว่ายังไงตนก็น่ากลัวกว่าอีกฝ่าย
มึงมองคนของกู
หนุ่มโยธาพูดเสียงเข้มด้วยโทสะที่กำลังปะทุ
อะไรวะ มองหาอะไร อ๋อ ไอ้น้องตัวขาวเนี่ยเหรอ
คนหยาบคายหันไปมองควินด้วยสายตาโลมเลีย แล้วยื่นหน้าเข้าไปหาร่างสูง
ก็ทำไมอ่ะ มองไม่ได้เหรอ มีหลักฐานหรือเปล่า อีสัตว์ นิ่งอยา
ควินรั้งแขนแข็งแรงที่เตรียมจะพุ่งหมัดใส่ไอ้ดำที่ลวนลามเขาไว้ ผู้คนรอบข้างเริ่มถอยห่างเพราะกลัวลูกหลง ผู้ชายคนนั้นก็ไม่ยอม ทำท่าจะเข้ามาหาเรื่องอย่างอวดเก่ง Singnuea สะบัดควินหลุดและกำลังจะอัดมันให้น่วม แต่ก็โดนร่างเล็กพุ่งเข้ามารั้งไว้อีกครั้ง
ปล่อยกู
นิ่ง พอแล้วพอ ร่างเล็กปรามคนใจร้อนอย่างยากลำบาก ทั้งยังผลักไอ้คนที่ไม่รู้ชะตากรรมตัวเองออกไปด้วยความหงุดหงิดใจ มึงก็ไสหัวไปสักทีสิวะ ถ้าเป็นที่อื่นเลือดวิศวะของเขาก็ไม่ยอมคนหรอก แต่ไม่ใช่กับที่นี่ ที่ที่มีนักเรียนตัวน้อยๆอยู่กันเต็มไปหมดแบบนี้ สถานการณ์ดูจะหนักขึ้นเรื่อยๆ จนเจ้าหน้าที่ที่ยืนดูอยู่ไม่ไกลต้องรีบเข้ามาเพื่อระงับเหตุ มีอะไรกันครับน้อง
เปล่าครับพี่พอดีเข้าใจผิดนิดหน่อย
คนหน้าใสหันไปตอบพร้อมกับส่งยิ้มใสซื่อแก่เจ้าหน้าที่
ไปเถอะนิ่ง เราไปเดทกันได้แล้วนะ
เขาจัดการกระชากร่างสูงบ้าง Singnuea ที่ชี้หน้าฝ่ายตรงข้ามยอมหยุดเมื่อได้ยินคำว่าเดท แต่เขาไม่ลืมแน่ ปล่อยให้มันยิ้มแล้วตะโกนด่าว่าเขาป๊อตไปก่อนเถอะ จะเอาคืนให้สาสมเลยคอยดู ควินจัดการลากคนอารมณ์ร้อนมาในมุมอับ แล้วสะบัดแขนออกจากอีกฝ่าย ไปยืนกอดอกทำหน้าเหมือนเป็นแม่ที่กำลังจะสั่งสอนลูกตัวน้อยๆ ซึ่งดื้อมาก แต่ผิดตรงที่มันไม่ใช่ลูกเขา เป็นผัว
ใจเย็นลงหน่อยดิ อายุเท่าไหร่แล้ว จะต่อยตีเขาไปทั่วเลยหรือไง ที่นี่ที่สาธารณะนะ กูไม่สน
Singnuea ตวาด
สนหน่อยเหอะ อย่าเอาแต่ใจแบบนี้นิ่ง ถ้าเกิดเขาเรียกตำรวจขึ้นมาล่ะ จะทำไง ให้เขาจับกูไปเลย ข้อหาฆ่าหมาที่มองมึง เกินไปแล้วนะ เขาก็แค่มอง
ร่างเพียวถูกผลักจนชิดกำแพง หนุ่มโยธาที่โมโหมาก กดข้อมือบางไว้กับผนัง แล้วตะคอกเสียงดังไม่อายคนเดินผ่านไปมา
มันมองมึง ได้ยินไหม มองมึง ก็นั่นแหละ ก็แค่มอง
ควินกลืนน้ำลายแล้วหลบสายตาดุนั้น
มันเบียดจนอะไรๆชนมึงอยู่แล้ว มันคิดเหี้ยๆกับมึง กูหึง เสียงตวาดที่ดังลั่นทำเขาอ้าปากค้างอีกครั้ง ตกใจมากกับคำพูดตรงๆที่ทำเขาไปไม่เป็น มือใหญ่คว้าเข้าที่คอเสื้อ ดึงสร้อยที่เคยเป็นของตนขึ้นมาให้ควินดู หน้าผากถูกดันจนชิดกัน ควินสบตาคมคู่นั้นด้วยใจที่เต้นระส่ำ ร่างเล็กไม่กล้าขยับตัว แต่ก็ไม่ได้สั่นกลัวเลยแม้แต่น้อย
เมื่อมือคู่ที่จับเขาผ่อนแรงลง ปากหยักสวยที่สาวๆใฝ่ฝันจะได้ลองชิมอยู่ใกล้เขาเพียงไม่กี่เซน เสียงนุ่มทุ้มชวนฟังเอ่ยขึ้นให้อาการตกหลุมรักของเขาเมื่อครู่ชัดเจนขึ้นไปอีก มึงเป็นเจ้าของเกียร์นี่ เป็นของกู ตัดจบ part ที่1ไว้เพียงเท่านี้ค่ะ
โอ้ยฟินนะ อยากเป็นน้องควีน กรี๊ดได้ไหม อ่านไปก็เขินไป มือหงิกแล้วเนี่ย พี่ Singnuea หล่อมาก น่ารักอ่ะ โอ้ใจบางค่ะ ก็ ถ้ามีความคิดเห็นยังไงส่งมาพูดคุยกันได้ในคอมเมนต์ แล้วก็ถ้าอยากจะคุยหรือสอบถามเรื่องอะไรเนี่ย สามารถส่งข้อความเข้าไปในเพจหรือ Twitter ของพลอยได้โดยตรง ลิงก์จะอยู่ด้านล่างทั้งหมดเลยค่ะ แล้วก็ใครที่สนใจจะอ่านหนังสือในเวอร์ชั่นตัวอักษรเนี่ย ก็จะมีลิงก์อยู่ข้างล่างเป็นลิงก์นิยายเช่นกัน ส่วนใครที่อยากจะซื้อ E-book ก็พลอยก็จะทิ้งลิงก์ไว้
ด้านล่างก็จะมีแต่ลิงก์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 ฝากไปกดติดตามด้วยนะคะ แล้วก็ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามากดรับฟังจนจบค่ะ เป็นกำลังใจให้พลอยและทีมงานได้ดีมากๆเลย สำหรับวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ ฝันดีทุกคนเลยนะ แล้วเจอกัน